แม่ตุ๊ก แม่ไม่ต้องตีฝีปากไปแม่ฮ่องสอนและย้อนกลับมายะลาหรอกค่ะเฟิร์นไม่ใช่ลูกค้า ไม่ต้องมาประชดอยากจะด่าก็ด่ามาตรงๆเลยค่ะ
<laughs> จะไหวเหรอแม่โตมากับตลาดล่างนะยะ
ตลาดนัดเฟิร์นก็เดินมาแล้วค่ะ
นี่ มึงเป็นเชี่ยอะไรฮะไอ้เฟิร์น แกเนี่ยนะระดับนางพญาเนี่ยนะจะลงมาเหยียบคนให้จมดินอย่างนั้นเหรอ หรือว่าแกเป็นนางพญากลวงที่กลัวว่าแบมแบมจะไปเทียบชั้นแกใช่ไหม
นำหน้าอย่างมันเหรอคะจะมาเทียบกับเฟิร์นได้คนอย่างเฟิร์นไม่เคยกลัวใครทั้งนั้น
ดูดวงตาจะถลนจะแดกกูเหรอฮะ นี่ ขอโทษนะ อย่างเธอนะเป็นนางพญาสุดยอดของคาบาเล่อยู่แล้วเนี่ยนี่เธอยังมา acting เป็นพวกนางร้ายเกรดซีอีกเหรอ อีเฟิร์น แกเนี่ยนะ สวย รวยมีบ้านมีมงแต่ ไม่มีสมองอีดอกกระเทอ
ตาย พวกหนูว่าตลาดล่างแล้วนะ แม่ล่างกว่าอีก